สวัสดีครับก็ ยัง อยู่ในประเด็นเรื่องของ การ ผลการตรวจพระ ทางวิทยาศาสตร์ของเครื่องเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์นะครับ ที่ผมตั้งข้อสังเกตไว้เมื่อ ในคลิปที่แล้วเนี่ยว่า ในส่วนของธาตุสแกนเดียมเนี่ยนะครับ มันคือ อะไรกันแน่นะครับ ก็ผมก็ได้ไปดูในส่วนของสำนักวิทยาศาสตร์อีกหนึ่งสำนักที่เป็นสำนักใหญ่ นะครับที่แสดงผลโชว์ การตรวจพระขึ้นมาแล้วก็รับรองว่าเป็นพระแท้นะครับ ก็มีสแกนเดียมในปริมาณเปอร์เซ็นต์ที่ ที่กล่าวถึงนะครับก็คือมีสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะมีสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วทางสำนักนั้นนะครับสำนักใหญ่แห่งนั้นนะคือมีสำนักใหญ่เนี่ยสองสามแห่งแหละนะครับที่ ที่ดูแลในเรื่องการตรวจวิทยาศาสตร์ของเครื่องเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์เนี่ยนะครับ ท่านก็อธิบายในคลิปนะก็บอกว่าเป็นดินเจ็ดโป่งนะ แล้วก็คงคงจะเชื่อว่าเป็นดินเจ็ดโป่งอย่างนั้นนะครับแล้วก็หลายท่านก็ เข้าใจไปตามนั้นว่าเป็นดินเจ็ดโป่งเจ้าของเครื่องก็ว่าตามนั้น นะครับ แต่สิ่งที่ จะตั้งข้อสังเกต ในส่วนของดินเจ็ดโป่งเนี่ยดินเจ็ดโป่งเนี่ยดินตามป่าที่สัตว์ ไปชอบไปกินใช่ไหมครับ ดินเจ็ดโป่งเนี่ยมันจะมีธาตุ ต่างหากของมันนะฮะมันจะมีพวกธาตุเหล็กพวกแมงกานีส ซึ่งมันก็จะไปโชว์ในส่วนของเหล็กของแมงกานีสอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีอะไรอ่ะเป็นพวก แคลเซียมหรืออะไรเนี่ยมันก็จะไปโชว์ แยกแยกโชว์ แยกโชว์ในส่วนของผลการตรวจ ในในรายการนั่นอยู่แล้ว นะครับ จะไม่จะไม่มารวมเป็นองค์ประกอบองค์เดียวอันเดียว นะครับเพราะว่าการตรวจ สารตรวจแร่เนี่ยมันจะแยกธาตุให้เห็นชัดเจนเลยว่าอะไรเป็นอะไรเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์นะฮะเพราะนั้นถ้าดูตามหลักตามวิชาการแล้วเนี่ย ดินเจ็ดโป่งเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นลักษณะของ อ่าแบบนี้นะครับไม่น่าจะเป็น สแกนเดียมนะเพราะจริงๆแล้วสแกนเดียมเนี่ยเป็นธาตุโลหะแข็ง นะครับเป็นธาตุโลหะแข็ง ทีนี้ พอเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วทุกสำนักก็เชื่อว่าเป็นดินเจ็ดโป่ง มันก็อาจจะเป็นไปได้ไหมว่า ในส่วนของการที่ไปซื้อเครื่องเนี่ย เครื่องเอ็กซเรย์เนี่ยอาจจะมีการให้ ในส่วนของทางสำนักเนี่ยตั้งค่าขึ้นมาหรือเปล่า ตั้งค่าเป็นการเฉพาะว่าถ้าเจอลักษณะแบบเนี้ย ให้ให้ให้อ่านเป็น scandium ซะ นะครับให้อ่านเป็น scandium ซะ แล้วก็แต่ให้รู้ว่าจริงๆแล้วคือเป็นดินเจ็ดโป่ง ประมาณแบบนี้หรือเปล่าถ้าเป็นแบบนี้ก็โอเค นะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็โอเคก็ก็ถือว่า ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นการอ่านค่าโดยนะครับมาตรฐานของเครื่องเลยเจออะไรก็อ่านอย่างนั้นเนี่ย อันนี้มีปัญหา นะครับ พระแท้พระแท้เนี่ยจะแทบจะหาไม่ได้ นะครับหายังไม่เคยเจอเลยนะแล้วก็ที่ผ่านเครื่อง เอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์ทั้งหลายเนี่ยที่ที่รับรองแท้แท้แท้ผ่านผ่านผ่านทั้งหลายเนี่ย เก๊หมด นะครับอ่า อันนี้เป็นเป็นเป็นข้อสังเกตนะครับยังไม่สรุปนะ นะครับยังไม่สรุป <laughs> นะครับ ยังไม่สรุปอะไรเดี๋ยว ตกใจนะ นะครับเดี๋ยวมีดราม่านะ ก็คือแต่ผมอ่ะนะครับค่อนข้างที่จะ สงสัยเป็นอย่างมาก นะครับแล้วก็ พระของผมทุกองค์มีนะมีธาตุตัวเนี้ยนะทุกองค์เลยเก่าแค่ไหนก็มีนะครับ ดูแล้วแท้ตาเปล่าก็มี พอเจอแท้ตาเปล่าเนี่ยก็เลยมารู้สึกมันจะมีคำว่านี่แหละ สารอันนี้แหละผงแร่เทียมนี่แหละที่มันไปทำให้ พระเนี่ย ดูเก่าดูมีอายุเร่งความเก่านะครับ มีอายุเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ <laughs> พอมีการเร่งความเก่านะเราก็ต้องไปศึกษาว่าการเร่งความเก่าของมันเนี่ยมันทำได้ขนาดไหนใช่ไหมครับแคลไซต์ที่มันเกิดขึ้นมาในองค์พระสมเด็จเนี่ยนะครับมันทำได้ไหมโดยกระบวนการเร่งความเก่าใช่ไหม ซึ่งมันก็ไม่น่าจะ ซึ่งมันก็ไม่น่าจะได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้มันก็ต้องหาคำตอบ หาคำตอบที่ที่ที่เข้มข้นบางทีอาจจะต้องทำหนังสือ ถามถึงส่วนราชการถามถึงมหาวิทยาลัยที่ ที่รู้เรื่องของเครื่องตัวนี้หรืออาจจะเป็นผู้ขาย อาจจะสอบถามไปยังต้นตอผู้ขายนะครับ หรืออาจจะเป็นทางสำนักตรวจนี่แหละแต่ทางสำนักตรวจสำนักหนึ่งอ่ะเขาบล็อกผมออกจากกลุ่มแล้วนะครับไม่เป็นมิตรกัน แล้วบล็อกออกเพราะว่าผมสงสัยเยอะนะครับสงสัยเยอะ สงสัยเพราะเป็นวิทยาศาสตร์ไงครับวิทยาศาสตร์คือถ้าเราสงสัยเราก็ต้องตรวจให้มันเราต้องมีคำตอบนะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่า ไปงมงายแล้วก็ไปตั้ง อะไรนะ ไปตั้ง เอาตามใจนึกอย่างเงี้ยไม่ใช่นะเพราะถ้าถ้าเราสงสัยเราก็ต้อง ค้นหาคำตอบได้มันถึงจะเป็นวิทยาศาสตร์ที่แท้จริงใช่ไหมครับเราต้องเราต้องยอมรับใช่ไหมครับเราต้องยอมรับ ว่าอันนี้จริงอันนี้ไม่จริงนะครับอันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่ ค้นหาคำตอบให้ได้ นะครับไม่ใช่ว่าพอเจอแล้วปรากฏว่าเออไม่ใช่แล้วเว้ยไม่ใช่ทางไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการตามใจเราแล้วเราก็หลับหูหลับตานะครับทำเป็นไม่รู้ ทำพระเก๊ให้เป็นเพื่อที่จะให้พระเก๊เป็นพระแท้อย่างนี้ก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าการ บูชาเราสิ่งที่เราพระเนี่ยกับสิ่งที่เราอยากได้ก็คืออยากได้ใน ส่วนที่อย่างพระสมเด็จเนี่ยก็คือที่สมเด็จโตท่านเป็นผู้สร้าง ผู้ปลุกเสกจริงๆเราต้องการตรงนั้น นะครับไม่ว่าจะอยู่ในสภาพไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพแตกหักใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาพเก่าชำรุด นะครับเราเราต้องการแบบนั้นนะ ไม่ใช่ว่าองค์ที่สวยสดงดงามแต่เราพิสูจน์ไม่ได้เลยไม่รู้เลยว่า จริงๆแล้วเนี่ยคือ อะไรอันนั้นเราไม่ต้องการ นะครับเอาต้องต้องเคลียร์นะต้องเคลียร์ ต้องเคลียร์ให้ชัด นะครับเอา ความจริงนะครับมามา มาโชว์นะครับบูชาความจริงนะครับศรัทธากับความจริงนะครับแล้วก็เชื่อมั่น ในความจริงนะครับถ้าดูแล้วว่าเออพระที่เรามีเป็นร้อยๆองค์เนี่ย ไม่แท้สักองค์ก็ต้องยอมรับนะครับต้องยอมรับ นะครับแล้วก็ถ้าหาไม่ได้จริงแล้วก็หาพระยุคปัจจุบันนะครับยุคหลังนะ อะไรต่างๆเราก็ ก็ยอมรับเพื่อที่จะไม่ให้เราเนี่ยไปเสียเวลามาก นะครับแล้วก็ไปไม่ใช่เสียเวลาอย่างเดียวนะครับเสียเงินเสียทองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดนะครับมี ความคิดเห็นอย่างไรนะฮะ นำ เสนอมาอย่างสร้างสรรค์นะครับบอกไว้ก่อนว่าอย่างสร้างสรรค์แล้วก็อย่างตรงไปตรงมานะครับไม่ไม่ใช่ มีดราม่าอะไรต่างๆอย่างนั้นไม่เอานะครับเอาแบบคนมีวุฒิภาวะ นะครับไม่ใช่ว่าพอพูดไม่ถูกใจถามไม่ถูกใจแล้วบล็อกออกจากกลุ่ม นะถึงจะมีความรู้นะครับเป็นถึงระดับ ไหนก็แล้วแต่เป็นด็อกเตอร์เป็นอะไรต่างๆเนี่ยถ้าวุฒิภาวะตรงนี้ไม่มีก็ ก็ถือว่าด้อยนะครับไม่มีวุฒิภาวะนะ ต่างกับคนที่จบชั้นป สี่ ท่านเห็นไหมคนชั้นป สี่ สมัยก่อนนะ วุฒิภาวะเขาสูงมากนะครับ ก็เวลาพูดเวลาจาเวลาวางตนวางตัวนะครับก็ ก็ดูดีคนรุ่น ปู่รุ่นย่าเราอะนะครับ ก็นำเสนอ พูดในเรื่องของความจริงทำในสิ่งที่ที่มันเหมาะใช่ไหมครับแต่คนรุ่นปัจจุบันเนี้ยนะครับกลายเป็นวอกแวกนะครับพอเจออะไรที่ไม่ถูกใจก็เกิดอาการที่ ไม่ แสดงอาการไม่ดีนะครับไม่ไม่มีวุฒิภาวะ มาพอเราถามหน่อยพอเราหาความรู้หน่อยค้นคว้าหน่อยนำเสนอหน่อย นะครับกลายเป็นว่า อาจจะเกินหน้าเกินตาประการหนึ่งประการที่สองก็อาจจะ รำคาญ <laughs> ประการที่สามก็อาจจะกลัวเสียผลประโยชน์นะครับก็ไม่รู้นะว่าเป็นเพราะอะไรนะครับแต่ว่าโดนบล็อกออกจากกลุ่มใหญ่ <laughs> ไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมไม่ได้มีผลประโยชน์อยู่แล้วก็ทำก็คือเพื่อที่จะ หาความจริงหาพระที่สมเด็จโตสร้างถ้าหาไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไรครับยอมรับนะครับก็ศรัทธาในใจ โอเคเอาวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับถึงที่ ทำงานแล้วนะครับ เวลาแปดโมง สิบกว่านาทีครับสวัสดีครับ